ไปต่อกันที่ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่เดินทางไปเยือนมาเลเซียก็หารือแนวทางในการแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราด้วย แล้วก็มีการหารือการส่งเสริมการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับรวมทั้งความร่วมมือเพิ่มมูลค่าราคายางพาราครับ
ค่ะ
คณะของนายกรัฐมนตรีครับซึ่งมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนใต้หรือสอบต.และแม่ทัพภาคที่สี่ร่วมคณะไปด้วยได้เดินทางถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียแล้วครับเมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมาซึ่งเร็วกว่าประเทศไทยหนึ่งชั่วโมงนะครับ โดยได้ร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการบริเวณด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลมาเลเซียจากนั้นมีการหารือกลุ่มเล็กกับดาโตสรีนาจิบราซักนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก่อนที่จะมีการหารือเต็มคณะเพื่อแนะนำตัวเองในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่และกระชับความสัมพันธ์รวมถึงการหารือในกรอบความร่วมมือในทุกด้านที่สำคัญคือวางแนวทางนโยบายร่วมกันในการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย และช่วงบ่ายครับ นายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็จะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันแก่นายกรัฐมนตรีและคณะด้วยส่วนในช่วงเย็นนะครับนายกรัฐมนตรีจะหารือกับทีมไทยแลนด์ผู้แทนภาคธุรกิจและชุมชนชาวไทยในมาเลเซียก่อนเดินทางกลับ ทางด้านของนายอนุสิทธิ์คุณากรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติกล่าวก่อนเดินทางว่าจะมีการหารือในหลายประเด็นสำคัญรวมทั้งการแนะนำตัวพลเอกอักษราเกิดผลประธานที่ปรึกษากองทัพบกในฐานะหัวหน้าทีมพูดคุยสันติสุขส่วนกรอบการพูดคุยนั้นจะยังไม่มีการนำไปพูดคุยในครั้งนี้นะครับเพราะถือว่าเป็นเรื่องภายในของไทยครับ